เออเต้ามึงไหนเอ่ยหมกปุ้งงามแท้นี่
จ้า
เห็นอันว่าในคลิปการหาลงร่องเลยอยากมา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ พาวัสนามาวันเกิดเอื้อย เอเบลบ่แม่นบ่ เอเบลเบลคล้ายๆกัน
ไปลงชื่อพวกนี้เราไป
เอ๊ะ
เบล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 
กัด
เอ้ยเอ้ยเบล
ใช้ดอกใช้ อู
อู้มาหางกุดอะไร
้ มาบ่นี่นะ โง่
ป้ามาเร็วคุณ
โอ้
อ๋อใส่ชุดงามเลย
เออ เอื้อยก็ใส่ชุดงามแท้ปะ
เออเด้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 อนี่มูนี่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 น่ะน่ะน่ะ
เอาดูมานี่
น่ะน่ะมูนี่นี่
อยู่นี่นี่เห็นว่าหมูนี่
นี่นี่นี่ทุจ้าลูกทุจ้าเด้อ
อ่าเพลงแท้เพลงแท้
สบายดีเด้อสิสบายดีไหม
เพลงแม่แท้นี่
สบายดีป้าลูกสบายดี
วัดสุขุมทุกคนเด้
ทุจ้า น่ะมู
อ
ทุจ้ากันลูกทุจ้าก่อนจ้าก่อนไหมเพิ่นให้ได้หามาเฮือนเพิ่นน่ะไว้ ไว้ จ้าก่อนไหม
เนี่ยคือสั่ง แต่ละ
เฮ้ยน่ะคือบ่จ้านะ
ไม่ได้ว่าดีนี่
งามบ่งามบ่ งามบ่ใช่หมักปุ้งเหรอลูก ใช่ปุ้งเลย
พอพอมันไปอันเนื้อหรอวะ อยู่เลยนะ
บ่ได้ไปมื้ออื่นกันเมืองคลิป
เอ้า คือว่าว่า เดี๋ยวเมื่อ เมื่อก่อนเลยมันค่ำเดี๋ยวไม่ไปไปยัง เงินเป็นไป
เดี๋ยวอีกที
เนี่ย
เฮ้ เพิ่นอัดหาอ้ายมาหาคนเพิ่นน่ะไปแล้ว
อ้ายมาสี่คน มาหาคุ
อืมไปมาไปมา
ค่อยมาคนเดียว อ่า
<laughs>
สบายดีเด้อเมียเสียงเตี้ย
สบายดี
ไปนะ สบายดี
ห่าน ห่าน
โอ้
สบายดี
แม่อ้ายนะ
โดย
มากินวันเกิดหลาน
โดย
ไม่ได้เอานะเอาออกแค่เสือนะ
สบายดีไหมลูก สบายดี
หนาวแห้งบ่เว้ย
สบายดีเมียมาบุญ
หนาวแห้งบ่
สบายดี
โดยลูกละ
ป้าลุง
อ้า
พ่อแม่ป้าลุงว่ะอะไรได้จ้ะ
บ่เป็น
เอาเลยวะ
สบายดีนะแม่
หนาวเหรอใส่เสื้อยาวกันหนาวเหรอวะ
ยูริเฮ็ดคืออ้ายด้วยค่ะ
ให้พ่อตัวตั้ง YouTube ให้แล้วห้ามบ่เป็นนะ
สบายดีพ่อแม่ป้าลุงว่ะ
แม่ตู้
อ้าว ยูริ ดูได้จ้ะลูก เฮ็ดคือเขา
มาเฮือนเอ้ยมีบู้ใหญ่บ่น่ะ เออเต้าโหโหบ่ได้เมืองหยัง หาหน้าพามานำพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง เกือบดุข่อย
ยักเข้ามาละยักเข้ามา
เอองามแท้นี่ เจ้าของมันเกิดงามแท้นี่ สบายดีเจ้าของมันเกิด อ่างามแท้เอ้ยนี่ใส่ชุดงามแท้นี่ เออ <laughs> เอาละ อ่า
บ่ได้มีอย่างไรมื้อนี้นะ
ใส่ นั่งให้ดีเด้อเด้อบังตกเด้อ เออเฮือนเฮาบ่ได้มีได้นี่นะนั่งให้ดีเด้อ ผู้สินอนเฮ้ย
อ่ะนอนเบิ่งค่ะ
ลูกกันสินอนเฮ้ย
นอนเบิ่งลูกค่ะกระดาษแม่ตัวซื่อค่ะ
ซื้อซื้อเจ้าผ้านั่นแล้วแหละ
เพื่อนจะแค่บางที
เออ จะแค่สิเอาหยังซื้อ ชื่อนมบาทแต่ละเดือนก็เบิ่แหละเนาะว่า บ่เอาลูกหลานบ่เอาแม่นของลูกเด้อแม่นโน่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 ของเพิ่นนะลูกหลานของเพิ่นแน่ ของเพิ่นบ่เอาลูกหลานบ่เอา บ่เอาลูก
ไม่ใช่ผู้สาว
ผู้ไปเมืองแนมแนมอ้าผู้น่ะมามีทั้งหมามีทั้งยังหมูอ่ะนะ เมืองน้ำอาไป เมืองน้ำอาไป
หมาหมูเนี่ย ว่าจ้า
อ่ะ โหมากุ้งงามซ้ำโห
หมูลูก จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อน
หึเมืองไอ้ลูกเมืองเด้อเมืองเด้อชนหันชนนี่เพิ่นเด้อหันนี่นี่มาเลยน่ะ เอ้ยนี่มาเลย
เพื่อนเธอมา
เอ้ยนี่มาแล้ว เด้อ
ตื่นนอน
เพื่อนวาสนาสิมาไปลูกโน่นลูก
มันเกิดมันเกิดอีกหน่อยก็ย่างพวกเพื่อนเนี่ย เฮ็ดได้จ้ะ
นะ นอนจ้าแล้วลูกจ้าหมูนี่หมูหมูหมู
เพิ่นให้ยอดจักอันนี้
จ้าโอ้ย
จ้า
เพิ่นให้เลี้ยง
ว่า
อืม
เพิ่นให้เลี้ยงบ่
ให้เลี้ยงว่ามีแต่กล้วยและเลี้ยงว่ะ เห็นบ่หมามันสิกัดได้ย่างเป็นพวกน่ะนั่นน่ะ
ยืมเนี่ยยืมเนี่ยก็เว้ยนะฮะให้ในให้ใหญ่นะ เอออยู่ดีใหญ่กว่าจักกว่านี่บ่ นี่ใหญ่ด้วยนะ
นี่เล่นจะบ้า
โอ้ ต้องเจ้าภาพคืองามแท้นี่
เจ้าภาพอะไร
แม่แม่เจ้าภาพ
ว่าได้มีโอกาสได้ใช้เครือ
หมูก็งามแท้เนาะ
พี่ปานี่เพิ่น
มีลวดมีลายใช่ไหม
ชื่อในใช่กลุ่มนี่คืองามแท้นี่
คุณได้สวรรค์ชั้นฟ้า
ใช่ไหม พ่อจะงามได้อะ
สวรรค์ชั้นฟ้า
ว่าเป็นสวรรค์ชั้นฟ้าผมอะไรสวรรค์
มันเป็นจุดเป็นจุดได้คือบ่ค่อยเห็นนั่นนะ
หาเพลงนะคะ
อ๋อโน่โน่โน่คนให้เกลือลูกแดงด้วย
เออ รู้จักอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
เป่าแล้ว
จ้า
ชูเอานี้ไม่ถูก
นี่นี่มาดิดมาดิดมาเพิ่นให้เลยค่ะเพิ่นให้เลยค่ะ โดย เพิ่นให้เลยค่ะ
เบิ่งเนี่ยหลานฉันนะ
เออไป
มัน
สิแตกเนาะ
ยังเลย
หมู หมูว่าลูกว่า
อันนั้นนะอันที่ถุงเพิ่น
ของเอ้ยลูกของเอ้ย
ผู้ผู้บ่ได้สนใจว่ากุ้งนะ คือสิบ่แตกชักหน่วยหรอกมึงงามๆแบบ
แตกไหม
ฮะ
แตกตามตามดู
ว่า
โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้ มึงแน่ลูกอยู่ดีไอ้ไม่ใช่ดื้อนะ
แม่เพื่อนนะ
เออ บ่ได้ดื้อได้น่ะ
ท่านได้ยินชื่อได้ ให้มาน่ะให้มาน่ะ
โอ้ยเนาะ ลูกเลย
คนไหนจะได้จะเห็น คิดดีแล้วว่านี่คิดดีแล้วว่านี่นะคิดดีแล้วว่าหมูมาให้หมูอย่างนี้
เอาเมืองไม้ด้วย
อันนี้มันแตกกับหมูแตกนะที่แน่ๆย่านนี่แล้วแตก
คนไหนห้องนะเฮ้ยนะ เพนเพิ่นแย่งเนาะ
เอาบ่ดิ ห้องท้องอ่ะห้อง
ห้องเข้าห้องเข้านี่อยู่นี่
นี่นี่กินกล้วยแล้วผมห้องท้อง
เอาให้ดูเอา
อืมน่ะ สุดมีแต่
เออไม่ได้ภูมิงามแน่นี่บ่
สาวชิลีจีนหนึ่ง
เออ ให้แม่เจ้าได้เด้อชุดหนึ่งเด้อมันจะเข้ากันเด้อ
กันนะสิ
เออ
ดูค่ะมันน้อย
หนักหน่อยดิ
ชุดใหญ่ก็มี
ใหญ่ก็มี
ที่เท่านี้ได้อ่ะนั่นที่กัน
ไปห้างเลยกันตาตี
บ่แต่ว่ามันโมเมนต์แบบนี้มันเป็นแบบทรงตรงนะ
มีมีแบบนี้มี
มันไปคุณแล้ว
ไปซื้อเบิ้งเบิ้ง
ฮะลูกข่อยย่างมาอยากได้บ่
อยากได้ยังลูก อยากได้อันนี้นะ รองท้องนี้ เอาเอาคนปากกาเอาคนแปลกหน้า
เออบ่ได้อยาก
ไปแล้วพอ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปอีกแล้ว
เฮ้ยรอ
ได้ก็เยอะ
ไปมือ
อื่น
เอิ้นไปไป
เออจะมาฆ่ายักว่ามื้อนี้ยักติ เอ้ยว่าไปแล้วนะว่าเอาไหมลูกเพื่อนเอาให้นะเอาไหม
เอาไหมลูกเอาไหม ตื่นเต้นน้ำกุ้งไป ไม่ได้แปลกต้นนะดิ จักเงินเพิ่นเพื่อนโตดิ
เพิ่นให้ไอ้ลูกเพิ่นให้ได้ค่ะมานั่งอยู่พี่มานั่งอยู่พี่
เรายันแม่เจ้าขัดยาว
เพื่อนพักเนาะไม่ใช่ศิลปะ
ลูกสาวลูกสาวแล้วเยอะ
คนมาแล้วเคยเห็นจบใจ
ศิลปะเต็มเลยจมมาลูกแล้ว
มีแต่ลายมือน่ะลายมือหน่อย
จักลายมือจัก สารพัด
ลังกาไว้เลย
จะได้
เก็บของเอื้อยนะ
บริยานไปทั้งนั้น
อันนี้กินอย่างเดียวอันนี้
ถ้าบ่ให้เล่นก็ให้ได้นี่นะ
อันนั้นมึงช่างอ่ะนะ
หมู่ขมุมสิ
มุมโยกน่ะ
เฮ็ดได้กว่าเพื่อเจ้าของนี่นะ บ่ให้เฮ็ดได้ จะเก็บเขาเองนะ ไปให้แม่จะซื้อมาให้รถนี่ปลาตัวใหญ่ มามามาไม่หมดอ่ะอ่า อ่า ลงเทลงสาดให้รถมันยังบอก เอ้ยพี่ไปแล้วพูด
ห้องเอื้อยมาดินน้ำไปลูกไป
เอาเคยมาเล่นน้ำในลูก
ตั้งบ่ได้สนใจอย่างนี้ดอกนี่โอ
เอาเอ้ยมาเล่นน้ำแน่เอาเอ้ยมาเล่นน้ำแน่
้
ให้เอ้ยเล่นแน่ให้เอ้ยเล่นแน่
มาดินน้ำกันลูกมาผีไหมไหมมาผีมา
อืมหนังยาง
มาไหมมาดินน้ำไหม
หนังยาง
หันหันเอื้อยเอาให้แล้วเอาให้แล้วนะแม่ลูก โอ้นี่นี่เพิ่นเฮ็ดอะไรล่ะเพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดจังซี่วะ เฮ็ดจังซี่วะ งับ <laughs>
เอาวางไว้ตัก
ดินไหมนะ ดินไหมน้องดินน้ำน้องนะ
ให้เอ้ยเล่นน้ำแน่ชวนเอ้ยเล่นน้ำแน่
หันสิให้อ้วนให้เบาลายมัน เทบึ้มได้บัดนี้
เสียเด้นางดำเพิ่นไปแล้วเพิ่นว่า
<laughs> ไปแล้วโตมให้เอื้อยดิน
ตัวเฮ็ดใส่กระทึกกระทืนเฮ็ด
อืม
เฮ็ดบ่ให้หมู่เล่นบ่พอใจว่าไปแล้วเพิ่นว่า
เฮ็ดจัง
คือวัดแหละ
เนี่ยมันสิงับมืออันนี้มันสิงับมืออันนี้ งับ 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 มันหิ
ไปแล้วเพิ่นว่าชัว
อีดามากบ่
ไปแล้วโตบ่ให้
อีดามากบ่
เอื้อยเล่นว่า
ทานเบิดแล้วนี่ ทานเบิดแล้ว เบิดแล้ว
ไปแล้ว ให้อาแน่จักโตนึง ให้ อาจะเอาไปปิ้งนะให้โอ้ปลาปลาให้อามาตัวนึงมา ให้อาตัวนึงมา
สีเบิ่งแม่สิถามเบิ่งนี่สียังนี่สียังนี่ สีชมพู ใช้สีเขียวได้ใช้สีเขียวไม่จ้อยเด้ ใช้สีเขียวไม่จ้อยได้ลูกเอาไม่แม่เอาสีเขียวนะ เอาสีเขียวไม่แม่นี่นี่สีเขียวนี่สีเขียว สีแดงสีน้ำเงินสีชมพูสีแดง สีเหลือง ใช้สีเขียวไม่จ้อยนะ เฮ้อ ได้ของดินนะไม่ได้สนใจแล้วบัด เก็บข่าวลูกเก็บข่าว
ให้แม่ตัวชื่อให้เด้อวันนี้เด้อ เก็บบัดมือนี่ ไอ้พาเก็บไปที่ละโตเวลาไอ้พากวาดเอา
ใส่ลูกหลานใส่ ใส่ อึบเออ อึบ ใส่ลูกหลานใส่เลี้ยงแทนแม่เลี้ยงใส่เบิดนะแม่ ไปซองมึงไรซองมึงซองมึงอยู่ดีให้
ได้ยินเสียงเขาให้
ได้ยินสิ ไพ่ให้นะลูกไพ่ให้นะ ไพ่ให้นะ
ลิ
อยู่ดีอยากลูกอยู่ดี อยู่ดี อยู่ดีให้
ลิ
อยู่ดีหลามหอยลิ้นนะมาจัก หลามหอยเอื้อยดินมาจัก ฮะ บ่ หอยอยู่ดีดินมาจักอันนี้ อีหล่าอยากได้บ่ อีหล่าอยากได้บ่แบบนี้ ฮะ ได้ดินนะเด้ได้ดินนะก็พอแล้ว เลี้ยงใช่ลูกเลี้ยงใช่ เลี้ยงเลยลูกเด้อ นี่ได้อันโตตกมานี่ ตก งับ เห็นบ่ เอาใส่นี่ใส่ใส่มันมีแล้วตัวนั้นมีแล้ว ไม่ได้สนใจจังเลย บ่
กินมะกล้วย
บ่กิน
โอ้ระวังจับเด้อ
เอาสิกัดมือนะเอาสิกัดมือนะ
จะจับมันลูกโอ้
สิกัดมือนะ
เว้าแล้วเว้าแล้วเว้าแล้ว
ตื่นตื่นนาแล้วแม่นอย่างเนี้ย
โอ้โอ้มานี่
ตื่นตื่นนาแล้วนั่นน่ะ
โอ้ตีตีมันตีมันตีมันตีดาบตื่นอยู่ตีดาบมันลูกตีดาบมัน
เออ เอาเค้กวางบ่ เค้กวางบ่
ไม่อย่างวางไว้เลย
อ่ะ ไปอยู่พุ่นน่ะ
ย่านโทรศัพท์อยู่นี่เด้โทรศัพท์เพิ่นไปดูโทรศัพท์
อ่ะลูกชื่อมาแล้วพุ่น
ไปด่ามาได้พุ่นน่ะตาเตอร์มาแล้วพุ่นน่ะ
ฮะ
ไปด่ามาแล้วพุ่นน่ะ
อ่ะ ผู้ ผู้ผู้ว่ามาแล้วว่าว่าว่าวินมาแล้วว่าว่าแล้วว่ามาแล้ว โอ้
ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่ทุกคนเด้อ
ผู้ว่ามาแล้วผู้ว่ามาแล้วผู้ อ่า
สบายดี
โอ้ สบายดี สบายดีน้องน้อง ใช่ลูก เออ
มาเอ้ยังเลยเด้อ
มึงนี่สบายดีย่าแน่ลูกสบายดีย่าแน่สบายดีย่าแน่แม่บอกนะ เสียงเป็นข้องอยู่บ้างลูกหัวตามนะโห สุจ้านะลูก โอ้ เออ เจ็บคน
เอาตัด
โอ้ อ่าเจ็บงามใช่ปะ
กล้วยเอาก้อนบ่ผ่านกล้วย
อ่ะ <laughs> ยังโดกนะ
เก่งกับคนทำกันเลย
สีเดียวกันด้วยดิ ไปลูกไป
อ๋อนี่ก็ สาวจับให้ได้นี่ บ่แห้งกันจับ
ลูกเด้อ ทำเมืองเอื้อยเป่าเด้อ อย่าอยู่ซื่อลูกเด้อ
ได้ได้เล็กอยู่ได้นี่
โหมึงแน่งน้อยก็ปั๊มอยู่แล้ว
โอ้เรามีไฟแสงสีอีกเลยเฮ้ย เนี่ยเรามีไฟแสงสี
มา ปาร์ตี้เลยคืนนี้ว่าต้องเมื่อ โหโหอ่าคักแท้นี่โห
ไปเรียกเมากันเหรอ
เออ ก็ถามว่าจะได้ตามพระเชียงชี
พักแต่เฮ้ย
วัยรุ่นมาตื่นเต้นอ่ะนี่
เงินหมู่คือเป็นระบบในนี่นี่ เป็นไงนี่ ป้าจ่อยเฮ็ดได้นี่
พระจิจ้าผมมองก็เงินข่อยเล็กๆนะ
นี่ว่าเงินเจ้ากะ
บอกจึงกึ่งเลยเงินข่อยเห็น
โอ้ยไม่ระบบแบบนี้ได้ก่อนกะ
เงินข่อยยังไม่ได้ติดผ้าเชิมเงินข่อยนะ
เอาระบบแบบนี้เด้อ มักเด้อแบบนี้เด้อ
โหเค้กก็เริ่มเงียงกันแล้ว
ไปไงสิ
เค้กนี่ก็จะบ่ค่อยตรงปานใดอยากเอียงพี่น้องเนาะทางบ้านเนาะ เงียงซ้ายเงียงขวานิดหน่อย
นางเมืองก็ลูกนางเมืองก็อีด่าเด้อ
เนาะ ไว้ไรจะได้มันเล็กกว่าเก่าเด้อไว้ไร
ผู้ผู้ใดก็ จับตรงเนี้ย
เริ่มเอ็นเลยได้
ปินได้ ไปได้ ถามมึงก็ลูกเด้อถามมึงเด้อ
เป่าก่อนก่อนเห็นเองก็ได้
โอ้มึงจะแงบอยู่เพิ่นกัน
ก่อนละว่าเนาะจังเป้า
ลองเพลงเลยลูก กินกันนะ
หนึ่งสองสามนะแม่เลยนะนับ
อืมสีชมพูนี่เนาะ
ฮะ
ขอถ่ายรูปนะแม่ถ่ายรูปเค้กก่อน เพิ่นมาลองค่ะ
ฮะ
เออจะลอง
ลองเพลงให้ฟังหน่อยกว่าเนาะเจ้าของมันเกิดนี่
บ่จังจังน้อยก่อนก็ได้ห้องเพลงก่อนเป็นหยัง
เพิ่นบ่อยากร้อง
มาห้องบ่โอ้ยเนาะ
เออโห
ลองเพลงก็ลูกเพลงจีนก็ได้ป่ะ
กันว่าวันเกิดนี่สิหน้างอแบบซี่นี่บ่คักปานใดแล้วนี่พี่น้องเนาะ
ใครเป่าไปจังหน่อย
พิสูจน์มันมองได้เลย
เออ
มันมีพิสูจน์ว่าเลย
เนาะโอ้ย
บ่ได้ดีบ่ ยังเด้มัน
ไปเซอร์นี่
เอายังลูก ไม่มีอะไรเลย
จับกล้องหน่อยนะแป๊บนึง เออเห็นเห็นลุงใหญ่มาจับกล้องให้ก่อนเด้อ
เอาเอาเอาร้านมาอยาก
งอแบบนี้
อยู่นิ่งๆนะลูกอยู่นิ่งๆนะลูกเด้อ
จะว่าอยากขอกำลังใจจ้างเนาะ
เป่ากันไปกันนั่งอะไรนั่น
อืม
เออพอน้ำพิง
เออเออประตูประตู เออประตูพอน้ำพิงเด้อ
จะมีตัวอะไรดิ
ฮึบ ฮึบ
หลายรอบ
หลายดอกเนาะ ฮึบ
ไฟ
ฮึบผ่าน
เจ้าของ
<laughs> งามดีหน่อยเนาะ
ติดหลายโพดได้
<laughs>
ได้เปลวด้วยใช่ไหม
ใช้เอื้อยน่ะเอื้อยน่ะแก้วเอานั่งเฉย
ว่าหน่อยแม่
ถ่ายรูปก่อนนะ
พ่อน้ำมา
ได้เป่าเค้กเนาะ
อ่าอยู่เรียงกันจักบาทแน่
อันนี้ข้างหน้าเลยเนาะคุณไปยัง เออ เอาห้องแบบสดๆเลยดิเนาะบ่ต้องใช้
อ่า
เปิดเพลงเปิดหยังเด้อ ห้องแล้วก็ตบมือน้ำกันเด้อ
หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน
เรียบร้อย
โอ้ทางนั้นก็เต้น
สองสามก่อน
เออ
ของแก้แม่นะพ่อ
เออ
ว่าเขาว่ามันบ่แม่นแล้ว
เอาที่เราอย่างยอมอยู่ได้
อ่ะเด้อหันหน้ามาแน่ยิ้มแน่
แค่นี้กันห้องก่อน เอาเอาเลยเนาะ
อ่าหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you.
เ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เอาอีกทีนึง Happy
เอ๊ะเอ๊ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาเด้อ เอา
ไอ้บัดนี้เจ้าของวันเกิดมาเป้า
เราดีใจเราดีใจ
ใจใจ มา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 
เออพ่อพ่อเป่า
อืมมาเอาเด้ออ่าจะว่าอยู่ในรถนะเด้อลูกเด้อ
พี่ทางนี้ทางนี้ชอบมา ได้แต่ก็แล้ว
เด้อเด้อ โอ้เลยปลาลูกมันต้องลายเยอะ อายแล้ว
เ
เออ
อันนี้น่ะบ่เอามันน้อย
เห็นไหมลูก
เอาเป่าไปเลยอ่ะเอาเด้อเด้อ
โอ้เน่เน่เป่าก่อนนะพุทธ
เอาเด้อเป่า
เน่เป่าไปได้
เอาหนึ่งอ่ะเอาเด้อเด้อเอาหันมาเด้อเอาเด้อ หนึ่งสอง อ่ะ เอาเร็ว เอาเฮ้ย มันเป็นแค่นี้
ก็ลูกหัวหน้าเนี่ย
ฮะ
เออเดี๋ยวรอเอ้ยเป่ากัน
อันไหนขนาดยังไม่ยังได้รุ่นนี้เอ้ยเป่าแล้วจะได้ปาด
บอก
เออ
เค้กได้
เออ เอาเป่าลูกนะ อ่ะเป่าเป่า
เป่าไว้เป่าไว้
โอ้ปีหน้านี่เป่าเทียนอย่างเดียว เป่าเทียนแล้วก็เป่าทูบ
นี่ด่าเป็นยังลูก
เฮ้ย
เป็นอย่างนี้บัดนี้เนาะ
เกิดเกิดความ
โอเคสะเนาะ
ไปเห็นพี่เชนมาดิ
ตัด
ไป ออกเด้อ
ไม่บ่ได้ไม่เช็ดเลย อันนี้ไม่เป่าด้วย
อย่าก้นไม่ใหญ่แท้วะเนาะ
เอ อ
เออเจ้าของวันเกิดบ่ได้
เฮ้ย
เป่าซ้ำเกิดอะไรขึ้นเนาะโอเคเนาะพี่น้องป้าจ่อยจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
เออเอา เอาเด้อเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเอาของฝากมาเด้อบัดนี้เด้อ
แล้ว